สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยคมนาคมนะคะ แต่วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่อง ลักษณะยานพาหนะทางน้ำกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูนุชมีนิทานเรื่องการเดินทางแสนสนุกมาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง การเดินทางแสนสนุก เรื่องโดย วนิดาธนพฤกษ์ทิบดี ภาพโดยพรเนตรอร่ามมงคลวิชัย ต๊อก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  น้องป๊อกเดินทาง วิ่งบ้างเดินบ้าง ท่าทางสนุกดี น้องป๊อกจอมซน ข้ามถนนทันที รถมาเร็วรี่ ดูซีเกือบชน มีทางม้าลายมากมายบนถนน หนูหนูทุกคนข้ามได้ปลอดภัย สะพานลอยก็ดี มีอยู่ทั่วไป หนูโปรดจำไว้ ข้ามได้ทันที รถแล่นมาใกล้ จอดไม่ถึงที่ น้องป๊อกด่วนจี วิ่งรี่ขึ้นไป เอื้อมมือเหนี่ยวรั้ง พลาดพลั้งจนได้ จึงตกลงไป ไม่ทันตั้งตัว หัวแตกแขนหัก เจ็บหนักน่ากลัว หน้ามืดตามัว ปวดหัวเจียนตาย หนูหนูเด็กดี อย่างนี้อันตราย พลาดพลั้งถึงตาย จงได้ระวัง หนูควรเข้าแถว แล้วเดินตามหลัง ขึ้นไปแล้วนั่ง ยืนตามสบาย การเดินทางนี้มีอีกมากมาย เรือแจวรถไฟ เรือเมล์รถยนต์ เครื่องบินลำใหญ่ ไปทุกแห่งหน พาพวกผู้คนเดินทางได้เอย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้ดูนิทานเรื่อง การเดินทางแสนสนุก จากนิทานเนี่ยน้องป๊อกข้ามถนนแล้วไม่ดูรถจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องป๊อกคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ช่วยตอบครูนุชหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อน้องป๊อกข้ามถนนแล้วไม่ดูรถนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ จะทำให้น้องป๊อกโดนรถชนได้นะคะ นิทานเรื่องนี้ทำให้เด็กได้รู้จักการข้ามถนน ขึ้นรถ ลงเรือได้อย่างปลอดภัยนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กจะข้ามถนน เด็กๆจะต้องข้ามตรงทางม้าลาย เมื่อมีสะพานลอย เด็กๆจะต้องข้ามสะพานลอยทุกครั้งนะคะ และถ้าเด็กๆขึ้นเรือหรือว่าลงเรือนะคะ เด็กๆจะต้องไม่เล่นกันนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เด็กๆอาจจะตกน้ำได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องรู้จักความปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะแต่ละชนิดนะคะ ต่อไปครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่องลักษณะยานพาหนะทางน้ำกันนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ลักษณะยานพาหนะทางน้ำ เป็นยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางน้ำ ซึ่งมีโครงสร้างที่สามารถลอยน้ำได้ค่ะ ยานพาหนะทางน้ำมีดังนี้ เรือโดยสาร ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับการเดินทางทางทะเลหรือการล่องเรือ เป็นระยะทางสั้นๆสำหรับการเดินทางข้ามฟากของผู้คนและสัมภาระของผู้โดยสารไปยังเกาะหรืออีกด้านหนึ่งของแม่น้ำค่ะ เรือประมง ใช้สำหรับจับปลาในทะเลลึก มักมีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ใช้จับปลา แช่ปลาและทำปลาด้วยกรรมวิธีต่างๆ อยู่ในทะเลได้หลายๆสัปดาห์นั่นเองค่ะ เรือหางยาว เป็นยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์เคลื่อนที่ ตัวเรือถูกออกแบบให้บรรจุโดยผู้โดยสารข้ามแม่น้ำหรือทะเล ปัจจุบันเรือหางยาวส่วนใหญ่มักจะใช้รับส่งนักท่องเที่ยวค่ะ เรือพายมีไม้พายใช้สำหรับการพายเรือทางน้ำค่ะ เรือขนส่งสินค้าเป็นเรือขนาดใหญ่ที่บรรทุกสินค้าในลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์ สินค้าที่บรรจุในตู้อาจเป็นสินค้าแห้ง หรือสินค้าเหลว สินค้าประเภทอาหารอย่างเช่น ผลไม้ ผักสด ปลา เนื้อสัตว์ สารเคมี ปุ๋ย และเครื่องจักร เรือลากจูง พบเห็นได้ที่แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเรือที่ใช้สำหรับโยง หรือลากเรือใหญ่ที่บรรทุกทราย หิน หรือน้ำมันเข้าเทียบท่านั่นเองค่ะ เรือใบ เป็นเรือต่อชนิดหนึ่งที่แล่นด้วยกำลังลม โดยมีเสากระโดงสำหรับขึงผ้าใบเพื่อรับลม ถ้าใช้เดินทะเลเพื่อรับส่งผู้โดยสารหรือบรรทุกสินค้าจะเป็นเรือขนาดใหญ่ ถ้าใช้เพื่อการกีฬาจะเป็นเรือขนาดเล็กค่ะ เรือดำน้ำเป็นเรือรบที่สามารถปฏิบัติการในขณะที่อยู่ใต้ผิวน้ำได้ สร้างจากเหล็กแต่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ภายใต้น้ำ ถูกนำมาใช้ในการสงคราม และการค้นคว้าสำรวจใต้ทะเลลึก ในบริเวณที่มนุษย์เราไม่สามารถดำลงไปได้ด้วยการสวมเพียงชุดดำน้ำค่ะ แพทำมาจากไม้ไผ่ ซึ่งมีที่ผูกมัดเรียงติดกันมากๆ สำหรับใช้เป็นพาหนะทางน้ำในการท่องเที่ยวชมธรรมชาตินั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักลักษณะยานพาหนะทางน้ำกันไปแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่ละอย่างก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลย ยานพาหนะก็จะอยู่ในน้ำนะคะเด็กๆ และที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ ยานพาหนะทางน้ำนะคะ ก็จะใช้น้ำในการเดินทางไปขนส่งสิ่งต่างๆ หรือว่าเด็กๆจะไปสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรือหรือแพนะคะ เราก็จะใช้น้ำในการเดินทางค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับมาทบทวนยานพาหนะทางน้ำกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ